แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวความยาว ห้า ชั่วโมงสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Toyota Mini Pajero ในภาษาไทยรวม intro ของช่อง DrivedriftX พร้อมคำขอให้กดไลค์แชร์และติดตามโดยไม่มีหัวข้อไม่มีการเว้นวรรคหรือคำแนะนำในการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DrivedriftX ช่องที่รวมทุกความเร้าใจของโลกยานยนต์ทั้งใหม่และเก่า หากคุณรักรถรักความเร็วรักการเดินทางและไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตจากวงการยานยนต์ทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DrivedriftX ไว้ตอนนี้เลยแล้วคุณจะไม่พลาดรถเด็ดๆแบบนี้อีกวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Mini Pajero สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ขนาดเล็กที่กลายเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในปีนี้ดีไซน์ของมันออกแบบมาให้ดูเล็กแต่ดุดันบึกบึนไม่ต่างจากรุ่นพี่อย่าง Pajero Sport ด้านหน้าติดตั้งไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light เส้นเฉียงดูโมเดิร์นสุดๆ กระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ตฝากระโปรงนูนกลางดูมีพลังตัวถังด้านข้างมีเส้นสายที่ชัดเจนพร้อมโป่งล้อสีดำตัดกับสีตัวรถให้ความรู้สึกออฟโรดเต็มตัวล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายใหม่ดูแข็งแรงและคล่องตัวมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถมีระบบ Keyless Entry กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวและพับเก็บอัตโนมัติ ด้านท้ายของ Mini Pajero ก็น่าสนใจไม่แพ้กันไฟท้ายเลดทรงตั้งแนวตั้งรับกับแนวกระจกหลังประตูท้ายแบบยกสูงใช้งานง่ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังกันชนท้ายเสริมแผ่นกันกระแทกสีเทาเข้มให้ความดุดันไม่แพ้ด้านหน้าโดยรวมภายนอกของรถคันนี้คือเล็กแต่แกร่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์เมืองและการเดินทางระยะไกลอย่างแท้จริง เข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับดีไซน์ที่ทั้งทันสมัยและใช้งานได้จริงแผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุ soft touch สลับกับลาย Kevlar มีหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้ว ปรับรูปแบบการแสดงผลได้เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงเบาะคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทางเบาะผู้โดยสารปรับมือเบาะหลังพับแยกแบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้สูงสุดถึง เก้าร้อยห้าสิบ ลิตร Toyota Mini Pajero สองพันยี่สิบห้า ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สาม สูบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่จูนมาให้ตอบสนองดีทั้งในเมืองและนอกเมือง มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดการขับขี่เลือกได้ทั้ง Normal Eco Snow และ Mud ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับการตอบสนองของรถให้เหมาะสมกับพื้นถนนทุกสภาพ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น torsion beam ที่ถูกจูนมาให้เกาะถนนแต่ยังให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้วที่มาพร้อมยาง all terrain สามารถพาผู้ขับออกนอกเส้นทางได้อย่างมั่นใจระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนเบรกหลังดรัมเบรกและระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ที่จัดเต็มมาให้ครบ ระบบความปลอดภัยถือว่าอัดแน่นไม่แพ้รุ่นพี่มีระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคองระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบ Stop and Go ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้จอดรถในที่แคบได้อย่างแม่นยำมากขึ้น เมื่อเรานำ Mini Pajero สองพันยี่สิบห้า ไปทดลองขับในเส้นทางต่างๆ พบว่ามันให้ความคล่องตัวสูงในการขับขี่ในเมืองเลี้ยวง่ายพวงมาลัยตอบสนองไวขับขี่ในซอยเล็กๆ หรือจอดข้างถนนทำได้อย่างสะดวกอัตราเร่งช่วงต้นตอบสนองทันใจสามารถเร่งแซงรถในทางด่วนได้ดีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยจากการทดสอบอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถ SUV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เมื่อเปลี่ยนไปขับนอกเมืองในเส้นทางเขาและทางลูกรังระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อทำงานได้ดีมากการเปลี่ยนโหมดช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นผิวลื่นหรือทางชันระบบช่วยลงทางลาด เอช ดี ซี และระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ช่วยให้ขับได้อย่างปลอดภัยตลอดทางการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ทำได้ดีแม้ขับที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ยังรู้สึกเงียบและสบายไม่แพ้ SUV ขนาดใหญ่ ความอเนกประสงค์คืออีกหนึ่งจุดแข็งของ Mini Pajero พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างสามารถขนของใหญ่ได้สบายเบาะหลังมีช่องเก็บของตรงกลางและช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารเบาะหน้ามีที่วางแก้ว ที่วางโทรศัพท์ และถาดเก็บของหอลายจุดรวมถึงมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังช่วยให้เย็นทั่วถึง ด้านเทคโนโลยีเพิ่มเติมก็มีให้ใช้งานครบทั้งระบบสั่งการด้วยเสียงการเชื่อมต่อ Wi-Fi ภายในรถระบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อเดินห่างจากรถและระบบเตือนลืมเด็กหรือสัตว์ในรถซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่น่าชื่นชมมาก Toyota Mini Pajero สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งหมด หก สี ได้แก่ขาวมุก ดำเมทัลลิก เทาเข้มน้ำเงินแดง และเขียวโอลีฟ โดยสีเขียวจะเป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อเท่านั้น ทั้งหมดนี้คือประสบการณ์เต็มรูปแบบกับ Toyota Mini Pajero สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีครบฟังก์ชันแน่น และสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกวันสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดเล็กที่ขับมันลุยได้และไม่แพงนี่แหละคือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DrivedriftX ไว้เลยเพราะเราจะพาคุณไปพบกับรถรุ่นใหม่ที่เจ๋งที่สุดจากทั่วโลกแบบนี้ในทุกสัปดาห์ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบแล้วเจอกันใหม่